มาดูกันที่ข่าวนี้กันนะครับโจรปล้นร้านทองนะครับโอ้โห
ปล้นอีกแล้ว
ได้ทองไปถึง250 บาทเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมี2คนร้ายนะครับเข้าปล้นร้านทองนะครับแล้วก็กวาดทองไปได้ถึง250
ค่ะ
บาทครับ ที่สภ.ทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็มีเหตุที่ มีผู้แจ้งมานะครับว่ามีเหตุปล้นร้านทองนะครับชื่อว่าร้านทองงามศิลป์นะครับตั้งอยู่ที่ถนนสุขาภิบาลเขตเทศบาลตำบลทับสแกนะครับก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับมีประชาชนยืนมุงอยู่บริเวณด้านหน้าจำนวนมากทีเดียวนะครับภายในร้านก็พบประตูกระจกหน้าร้านแตกกระจายเกลื่อนพื้นเลยนะครับสิ่งของก็ถูกรื้อกระจัดกระจายนะครับใกล้กันเนี่ยมีปลอกกระสุนขนาด 9 มม.ตกอยู่ 7 ปลอกด้วยกันนะครับแล้วก็ปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์ 12 อีก 1 ปลอกนะครับก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังพบทองรูปพรรณรวม 4 ถาดนะครับหนัก250 บาทมูลค่า 6 ล้านบาทเนี่ยสูญหายไป
ค่ะ
นะครับ
โดยได้มีการสอบสวนเจ้าของร้านนะคะชื่อคุณจิดาการนะคะเพาะภูลธนากิตินะคะเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่น
ครับ
CB 400 สีดำแดงไม่
ครับ
ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดเยื้องกับหน้าร้านเสร็จแล้วก็บุกเข้ามาใช้สเปรย์พริกไทยฉีดใส่นะคะซึ่งเป็นคนรับใช้ที่อยู่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์นั่นแหละนะคะหนึ่งในคนร้ายค่ะที่สวมหมวกกันน็อกปิดหน้าปิดตาเลยนะคะชักอาวุธปืนออกมา
ครับ นี่ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็กระโดดข้ามเคาน์เตอร์นะคะใช้ด้ามปืนนี่แหละทุบตู้โชว์กระจกแล้วก็กวาดทองรูปพรรณรวม4ถาดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะได้ทองคำหนักประมาณ250
ครับ
บาทไปใส่กระเป๋าซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะคนร้ายใช้เวลาลงมือไม่ถึง25 วินาทีคือไวมากๆใช่ค่ะ
เร็วมากๆเลยอย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารกรุงเทพที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ได้ออกติดตามไล่ล่า2คนร้ายอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถสกัดจับได้นะครับแล้วก็ได้ตามหาตามโรงพยาบาลต่างๆด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าทางญาติของเจ้าของร้านทองมีการยิงต่อสู้กันด้วย
ใช่ คือถ้าเราเห็นในภาพข่าวนะคะญาติของเจ้าของร้านนะคะก็ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะก็มีการยิงปืนต่อสู้กันก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไป
ครับ เพราะฉะนั้นคนร้ายก็น่าจะบาดเจ็บนะครับก็ได้มีการตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลต่างๆนี่ครับยิงต่อสู้กันด้วยนะครับซึ่งทั้งนี้นะทางเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าถ้าใครที่สามารถแจ้งเบาะแสของ2คนร้ายแล้วก็สามารถนำจับได้แล้วก็ได้ทองคืนมาไม่ต่ำกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
80% เนี่ยจะมอบเงินค่านำจับให้1ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดน้อยกว่านั้นก็จะลดหลั่นกันไปตามเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ใครที่ทราบเบาะแสก็ติดต่อเจ้าของร้านไปด้วยแล้วกันนะคะ